ท่าลดพุงใน สอง สัปดาห์ วันนี้เราจะเล่นท่าละ สี่สิบห้า วินาที พักท่าละ สิบห้า วินาที ท่า Bicycle ท่านี้ให้เกร็งลำตัว หลังจากนั้นค่ะ ให้ยกข้อศอกพร้อมกับหัวเข่ามาชนกันนะคะ ท่านี้เคล็ดลับจะอยู่ตรงที่เราเกร็งหน้าท้องไปด้วย ขณะที่เราบิดตัวพร้อมกับยกหัวเข่าเข้ามาหาข้อศอกนะคะ ท่านี้พยายามให้รู้สึกที่หน้าท้องด้านบนนะคะ ช่วงกลางและช่วงล่างด้วยนะคะ เริ่มต้นท่าด้วยท่าครันช์ปกตินะคะ ให้เกร็งหน้าท้องพร้อมกับยกตัว บิดซ้ายและขวานะคะ ในครั้งเดียวกัน ยกตัวขึ้น บิดซ้ายขวาแล้วกลับไปนอน ยกตัวขึ้น บิดซ้ายขวาแล้วกลับไปอยู่ท่าเริ่มต้นนะคะ ท่านี้ให้เกร็งหน้าท้องจะโดนหน้าท้องด้านบนนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ท่า back crunch ท่านี้เราจะอยู่ในท่าคว่ำหน้าลงนะคะ หัวเข่าไม่ชนพื้นค่ะ หลังจากนั้นใช้ปลายเท้าจิกไปด้านข้างนะคะ สลับซ้ายและขวา ท่านี้อย่าลืมว่าให้เราเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ แล้วก็ขยับซ้าย ขยับขวา แบบนี้จนครบเวลาค่ะ ท่านี้เซตท่าเริ่มต้นเหมือนท่าคลันช์ปกตินะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้หลังจากนั้นค่ะ ยกตัวขึ้น ปลายมือเหยียดตรงนะคะ พร้อมกับ เอ่อ เหยียดปลายมือทั้งสองข้างไประหว่างหัวเข่านะคะ ยกตัวขึ้นให้เฉียง สี่สิบห้า องศา หลังจากนั้นเรากลับไปสู่ท่าเริ่มต้นนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่า leg raise นะคะ ท่านี้ให้เรายกปลายเท้าทั้งคู่นะคะ ขึ้นมาตั้งฉาก หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆวางเท้าลงไปนะคะ ไม่ให้ติดพื้นนะคะ แล้วก็ยกเท้าทั้งสองข้างค่ะ ขึ้นมา ท่านี้จะได้หน้าท้องด้านล่างนะคะ ช่วงกลางและช่วงบน เคล็ดลับของท่านี้เกี่ยวเนื่องกับการหายใจ อย่าลืมว่าช่วงที่เราหายใจเข้าค่ะ ปล่อยปลายเท้าลงมานะคะ ช่วงท่านี้จะช่วยผ่อนแรงได้ด้วย ท่าต่อไปค่ะ ท่า knee up crunch นะคะ ท่านี้ให้ยกหัวเข่าคู่ขึ้นมาให้เกือบชิดหน้าอกเลยนะคะ หลังจากนั้นวางปลายเท้าลงในลักษณะตั้งฉากนะคะ ไม่เหยียดปลายเท้าลงให้หัวเข่ายังงออยู่ค่ะ ท่านี้เช่นเดียวกันจะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่าง แล้วก็จะเป็นกล้ามเนื้อช่วงกลางลำตัวด้วยนะคะ ท่านี้เคล็ดลับให้หลังติดพื้นมากที่สุดนะคะ ถ้าใครหลังไม่สามารถติดพื้นได้ ให้ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างค่ะ รองก้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้รู้สึกหลังติดกับพื้นมากที่สุดค่ะ ท่า Side Crunch นะคะ ท่านี้เราจะทำกันทีละข้าง เริ่มต้นด้วยด้านขวาก่อน ให้วางข้อศอกตั้งฉากกับหัวไหล่นะคะ ลำตัวเฉียงขึ้นไปตรงๆนะคะ ไม่แอน ไม่ขยับแอนหน้าแอนหลังนะคะ ท่านี้จะเป็นท่าที่เราวางตัวตรงๆเลยค่ะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ค้างเอาไว้ หายใจเข้าออกปกติ แต่ว่ายังเกร็งหน้าท้องไว้อยู่นะคะ สลับท่ามาเป็นท่า Side Crunch ด้านซ้ายนะคะ เช่นเดียวกันให้เราวางข้อศอกค่ะ ตั้งฉาก หัวไหล่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้วางปลายเท้าด้านขวาไปไว้ด้านหน้านะคะ แล้วให้ลำตัวอยู่ในลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่แอนตัวนะคะ แล้วก็ไม่โยกตัว ท่านี้อยู่นิ่งๆเอาไว้ค่ะ เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าออกปกติค่ะ ท่า Downward Dog นะคะ ท่านี้เวลาช่วงที่เรากดตัวลงค่ะ พยายามให้เรากดตัวลงมาลึกๆนะคะ เพราะท่านี้จะได้หัวไหล่ด้านหลัง แล้วก็จะเป็นต้นแขนด้านหลังด้วยค่ะ ข้อนี้อีกอันหนึ่งก็คือให้เราเขย่งปลายเท้าไว้นะคะ แล้วก็พยายามกดส้นเท้าลงด้วย จะทำให้โดนกล้ามเนื้อขาด้านหลังค่ะ ท่าต่อไปท่า Russian Twist นะคะ ท่านี้อ้อจะเพิ่มความยากด้วยการที่เรา twist แขนและขาสลับกันนะคะ แต่ประเด็นคือท่านี้ให้เราเกร็งหน้าท้องตลอดการเล่นเอาไว้นะคะ หายใจเข้าออกปกติ พยายามบิดตัวไปแต่ละด้านให้ลึกๆ พร้อมกับ cross ขา ตรงกันข้ามไปด้วยนะคะ เริ่มต้นท่าด้วยการยกเท้าขึ้นมาตั้งฉากกับลำตัวนะคะ หลังจากนั้นเราจะเกร็งหน้าท้องพร้อมกับยกปลายมือให้พยายามแตะที่หน้าแข้งนะคะ ท่านี้ให้เราเกร็งหน้าท้องตลอดการเล่นเอาไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญท่านี้ระวังถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องจะเป็นการยกหัวหรือว่าใช้แรงเหวี่ยงจากหัวลงไปนะคะ ไม่งั้นท่านี้ถ้าเราเล่นผิดอาจจะไม่โดนหน้าท้องนะคะ ท่า full plank ค่ะ เป็นการแพลงเต็มแขนนะคะ พยายามวางฝ่ามือให้ตั้งฉากกับลำตัว หลังจากนั้นช่วงตัวระหว่างหัวถึงปลายเท้าค่ะ มีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ ท่านี้พยายามที่เกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดการเล่นนะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกค่ะ ท่านี้ค่ะเราจะไม่แอนตัวนะคะ เราจะไม่โก่งตัว พยายามรักษาระดับลำตัวให้เป็นเส้นตรงเอาไว้ค่ะ ท่า push up แบบใช้หัวเข่านะคะ ท่านี้เราเซตท่าเป็นท่า push up ก็คือวางฝ่ามือระดับด้านข้างลำตัวนะคะ หลังจากนั้นให้เราดันตัวขึ้น ลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ จะไม่แอ่นตัวเวลาที่เราขึ้นมา ให้ขึ้นมาทั้งตัวเลยนะคะ ท่าแพลงก์ด้วยข้อศอกนะคะ ท่านี้ให้วางข้อศอกตั้งฉากกับลำตัวค่ะ รักษาระดับเส้นตรงของลำตัวเอาไว้นะคะ ให้เป็นเส้นตรงเสมอกับพื้น ท่านี้เราจะไม่แอนหน้าท้องลงมาหรือว่าโก่งตัวขึ้นไปด้านบนนะคะ พยายามรักษาระดับให้เป็นเส้นตรงค่ะ เกร็งหน้าท้องพร้อมกับหายใจเข้าออกปกตินะคะส่วนใครถ้าทำไม่ไหวสามารถที่จะพักด้วยการวางหัวเข่าลงมาแล้วกลับไปทำท่าเดิมท่าปกตินะคะท่า crunch นะคะ ท่านี้ใช้มือประคองศีรษะนะคะ หลังจากนั้นเราเกร็งหน้าท้องเอาไว้พร้อมกับยกตัวขึ้นมา เวลาที่เรายกตัวขึ้นมาให้รู้สึกเกร็งที่ท้องด้านบนนะคะ เมื่อเรารู้สึกเกร็งแล้วก็ค่อยๆปล่อยตัวกลับสู่ท่าเดิมนะคะ ที่สำคัญท่านี้จะไม่ใช้แรงเหวี่ยงจากหัวขึ้นมานะคะ สังเกตดีๆว่าท่านี้ถ้าเรายกตัวขึ้นมาเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาเราจะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านบนนะคะ มากันต่อในท่า Side Dip Crunch นะคะ ท่านี้คล้ายๆกับท่า Side Plank แต่ว่าเราจะเพิ่ม challenge ด้วยการขยับตัวหรือว่าการ dip นะคะ โดยให้ข้อศอกตั้งฉากกับหัวไหล่เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆหย่อนสะโพกลงไปให้เกือบติดพื้นมากที่สุดนะคะ แล้วก็เกร็งดึงตัวขึ้นกลับมาเป็นเส้นตรงนะคะ ทำแบบนี้สลับกันไปนะคะ ที่สำคัญท่านี้เราจะได้เขาเรียกว่าช่วงเอว ใครที่มีเอวหนาหรือว่ามี เอ่อ เนื้อล้นช่วงเอวเยอะๆค่ะ ท่านี้แนะนำให้ทำบ่อยๆได้เลย สลับมาทำด้านซ้ายนะคะ เช่นเดียวกันท่านี้ให้เราวางข้อศอกตั้งฉากกับหัวไหล่ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆหย่อนสะโพกลงไปให้เกือบติดพื้นมากที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามเกร็งหน้าท้องดึงตัวกลับมาให้อยู่ในแนวเส้นตรงนะคะ ทำสลับกัน จนกว่าจะครบเวลา ท่านี้อย่าลืมว่าให้เราเกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ พร้อมกับการหายใจเข้าออกปกติ จะทำให้กล้ามเนื้อด้านข้างช่วงกลางนะคะ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดจ้ะ ท่า Spider Crunch นะคะ ท่านี้เราจะอยู่ในท่า เอ่อ เขาเรียกว่าคว่ำหน้าลงมา แต่ว่าเราจะดึงปลายเท้าไปด้านข้างลำตัวให้มากที่สุดเลยนะคะ คล้ายๆกับท่า Spider แต่ว่าท่านี้เราจะพยายามให้ ปลายเท้าเฉียงออกไปด้านข้างเยอะๆเลยนะคะ ท่านี้เราจะช่วยเรื่องของ เอ แอล เอส หรือว่าใครที่มีเนื้อล้นด้านข้างอะค่ะ จะช่วยทำให้เอ่อกล้ามเนื้อด้านข้างตัวนี้ได้ทำงานมากขึ้นนะคะ ท่า tap toe นะคะ ท่านี้ให้เราตั้งหัวเข่าขึ้นมาตั้งฉากกับลำตัวค่ะ หลังจากนั้นให้เราจิกปลายเท้านะคะ ทีละข้างเกือบติดพื้นนะคะ แล้วก็สลับด้านซ้ายด้านขวา ท่านี้จะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างนะคะ แล้วที่สำคัญให้เกร็งหน้าท้องเอาไว้ด้วย พร้อมกับหายใจปกตินะคะ จะยิ่งทำให้เราโดนหน้าท้องได้เต็มๆเลย เข้าสู่ท่าสุดท้ายของเซตลดพุงใน สอง สัปดาห์นี้แล้วนะคะ ท่านี้จะมาในท่าของ Mountain Climber ท่านี้ค่ะ พยายามดึงหัวเข่าเข้าหาลำตัวให้มากที่สุดนะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้แล้วดึงลำตัวเข้ามา ท่านี้เราจะช่วยในเรื่องของร่อง สิบเอ็ด ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องทั้งหมดเลย จบไปแล้วกับทั้งหมดท่าลดพุงใน สอง สัปดาห์นะคะ อย่าลืมให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะ